มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นั่งรถไปโรงเรียนมันธรรมดา ขี่ช้างไปดีกว่า เท่ดี นั่งรถไปโรงเรียนนะคะ มันดูธรรมดาไปค่ะ ขี่ช้างไปดีกว่านะคะ ดูเท่ ผู้ปกครองควานช้างในจังหวัดสุรินทร์พานั่งหลังช้างส่งถึงหน้าโรงเรียนค่ะ คุณครูโรงเรียนบ้านยะวึก พจงราชวิทยาคารที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ได้โพสต์ภาพลงบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว เป็นภาพของเด็กนักเรียนสามคนกำลังนั่งบนหลังช้าง พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า สุดยอดของการส่งนักเรียนมาโรงเรียนแบบใหม่ อีกทั้งยังมีควานช้างซึ่งเป็นผู้ปกครองของนักเรียนหนึ่งในสามคนนั้นนะคะ พามาส่งถึงหน้าโรงเรียน และช้างเองได้เดินมาตามท้องถนน และเมื่อมาถึงบริเวณหน้าโรงเรียน ช้างได้ย่อตัวลงเพื่อให้เด็กนักเรียนทั้งสามคน เดินเข้าไปในโรงเรียน โดยมีครูเวรนะคะ ยืนรอรับอยู่ที่หน้าโรงเรียน อย่างไรก็ตามนะคะ ภายหลังเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป เป็นสาธารณะต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นภาพที่เผยความน่ารักระหว่างคนกับช้างค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ